พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
สวัสดีครับภานุวัฒน์ ขันธโมลีกุล ซี อี โอ บริษัท Supreme Distribution จำกัดมหาชน วันนี้เองผมอยากจะมาอัปเดตแจ้งนักลงทุน บริษัทเองเรามีแผนที่จะระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ในวันที่ สอง พฤษภาคมทางบริษัทเองเรามีการดำเนินธุรกิจทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยเราแบ่งเป็นธุรกิจอยู่ สาม กลุ่มหลักๆ หนึ่ง ก็เป็นธุรกิจจัดจำหน่ายให้กับเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศให้กับภาครัฐ สอง จะเป็นเรื่องของการให้บริการลูกค้า หรือเราเรียกว่า เอ็ม เอ ส่วนที่สามเราเรียกว่าเราให้บริการเรื่องการเช่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ อันนี้เป็นธุรกิจหลักๆที่ทางบริษัทดำเนินอยู่ในปัจจุบัน ส่วนแผนธุรกิจที่เราเองเรามีเป้าหมายในการขยายในอนาคต เนื่องจากบริษัทเองเราต้องการให้เติบโตต่อเนื่องอย่างตลอดเวลา สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเติบโตมาไม่น้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งยอดขายและผลประกอบการทางด้านกำไร ผลการดำเนินงาน สาม ปีที่ผ่านมานะเราเติบโตมาทุกๆ ปีนะและในปีต่อไปนะตามเป้าหมายที่ทางบริษัทเองเราวางเป้าหมายไว้เติบโตไม่น้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งยอดขายและกำไรส่วนเป้าหมาย เอ็ม แอนด์ เอ นะทางบริษัทเองเนื่องจากเราต้องการขยายธุรกิจการที่เทคโนโลยีสารสนเทศนั้นอาจจะช้าเกินไปในการที่เราจะเริ่มต้นการขยายธุรกิจด้วยตัวบริษัทเอง เพราะฉะนั้นเองเราเราจะต้องต่อยอดธุรกิจโดยการทำ เอ็ม แอนด์ เอ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของขยายธุรกิจทางด้าน Public Safety หรือ Smart City อะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นเองทางบริษัทเองเรามีความสนใจที่จะทำ เอ็ม แอนด์ เอ กับบริษัท ซึ่งปัจจุบันเองเราได้มีการพูดคุยอยู่หลาย ๆ บริษัท ซึ่งผมเชื่อว่าในอนาคตอันใกล้เราอาจจะเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นครับของการทำ เอ็ม แอนด์ เอ การที่เรามีวัตถุประสงค์จะเข้าตลาดเพื่อวัตถุประสงค์แรกก็คือเราต้องการที่จะเข้าร่วมโครงการที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ส่วนที่สองก็คือเรื่องของการที่เราขยายธุรกิจโดยการต่อยอดธุรกิจเดิมโดยการทำ เอ็ม แอนด์ เอ บริษัทเทคโนโลยีสารสนเทศที่เกี่ยวเนื่องกับทางบริษัท และตอบสนองช่วยสนับสนุนธุรกิจที่สุพรีมดำเนินการอยู่ในปัจจุบัน และส่วนที่สามจะเป็นเรื่องของเงินทุนหมุนเวียนหรือ working cap ทั่วๆไป โดยที่เราจะเน้นในส่วนที่หนึ่งและส่วนที่สองเป็นหลัก เป้าหมายของบริษัทนอกเหนือต่อจากนี้นะทางบริษัทเองเรามีเป้าหมายที่จะให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง บริษัทเองเรามีความมั่นใจเราเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยเฉพาะทางด้านการศึกษา บริษัทเองเรามีbacklog เองไม่น้อยกว่า สี่ร้อย กว่าล้านในปัจจุบัน โดยเฉพาะในปีนี้ และเราเชื่อว่าในอนาคตธุรกิจของเราเราสามารถที่จะต่อยอดและเจริญเติบโตได้ เนื่องจากธุรกิจเทคโนโลยีสารสนเทศเป็นเทคโนโลยีที่มีการเติบโตมีความจำเป็น โดยเฉพาะภาครัฐเองก็มีความจำเป็นและให้ความสนับสนุนงบประมาณในแต่ละปีมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะด้านการศึกษา ผมยังเชื่อมั่นว่าธุรกิจของทางบริษัทสุพรีมเองหลังจากเราเข้าตลาดเรามีความเชื่อมั่นว่าเราจะเป็นหุ้นในรูปแบบของหุ้นที่เป็น growth stock การเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนและต่อเนื่องทุกๆ ปี นอกจากนั้นเราเองเรายังมีนโยบายที่จะ dividend dividend stock ด้วยที่จะปันผลไม่น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ในทุกๆ ปี ต้องฝากนักลงทุนทุก ๆ ท่านนะครับ บริษัทสุพรีมเป็นบริษัทที่เป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ เรามีความเชื่อมั่นเราสามารถยังเจริญเติบโตไปอีกมาก เป้าหมายระยะยาวของเราเราเองเรามีความมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำในทุกๆ ด้านของเทคโนโลยีสารสนเทศฝากนักลงทุนทุก ๆ ท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ
สำหรับบริษัท Supreme Distribution นะเราเป็นผู้นำในเรื่องของระบบเทคโนโลยีสารสนเทศก็คือ เอส ไอ ต้องบอกว่าเราเน้นในเรื่องของกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มการศึกษาและก็ภาครัฐซึ่งบอกว่าเราอยู่ในธุรกิจนี้มากว่า สามสิบ ปีนั่นทำให้เราเนี่ยมีความเป็นผู้นำและมีความแข็งแกร่งมากเพราะว่าเรามีผลประกอบการที่ดีอย่างต่อเนื่องตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ส่งผลให้เรามีอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยที่สูงมากเมื่อเทียบกับคู่แข่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยเรามีอยู่ที่ประมาณระดับ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อัตรากำไรสุทธิเราอยู่ที่ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ สิบสอง กว่า ตรงนี้เนี่ยถือว่าสูงมากเมื่อเทียบกับอุตสาหกรรมเดียวกัน นอกจากนั้นยังมีฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่งมาก อัตราหนี้สินต่อทุนของเราถือว่าอยู่ระดับที่ต่ำมากๆ ถ้าเราคิดแค่อัตราหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ย ก็คือสถาบันการเงินเนี่ยอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดศูนย์แปด เท่า เราถือว่าแทบจะเรียกว่าเป็นบริษัทที่เป็น debt free เลย จากวัตถุประสงค์การเข้าจดทะเบียนในครั้งนี้เราจะนำนำเม็ดเงินที่ใช้ในการขยายธุรกิจในโครงการขนาดใหญ่ ที่นอกเหนือจากกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มการศึกษา กลุ่มภาครัฐวิสาหกิจ เราจะขยายตัวไปอยู่ในกลุ่มของ Public Safety Smart City หรือก็มีการต่อยอด ซึ่งตรงนี้เราก็เลยต้องนำเงินส่วนหนึ่งไปใช้ในการทำ เอ็ม แอนด์ เอ เพื่อไปลงทุนในธุรกิจในบริษัทที่ต่อยอดกับเราเพื่อมาเสริมสร้างการเติบโต ในส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็จะนำเป็นเงินทุนหมุนเวียน เราจะเห็นได้เลยวัตถุประสงค์การเพิ่มทุนในครั้งนี้นะเราไม่ได้มีการชำระหนี้สถาบันการเงินเลยเราเห็นว่าเรามีฐานะเงินที่แข็งแกร่งมาก แล้วก็อยากจะฝากอุตสาหกรรมของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ เอส ไอ เนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่มีมูลค่าตลาดใหญ่มาก ต้องบอกว่าในต่างประเทศเนี่ย Market Cap ที่ใหญ่ที่สุดก็คือกลุ่มนี้ นอกจากนั้นเราเป็นผู้นำในกลุ่ม เอส ไอ ที่เป็นด้านการศึกษา เรามีความพร้อม ผมเชื่อเลยนะครับว่าตัว Supreme นะครับจะเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับน้องใหม่ที่จะสามารถสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับนักลงทุน เราจะเข้าเปิดขายซื้อขายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้า ในราคาซื้อขายอยู่ที่ประมาณ สองบาทหกสิบ คิดเป็น พี อี ที่เป็น สิบสอง เดือนย้อนหลังอยู่ที่ประมาณ สิบสอง เท่าเอง ถือว่าค่อนข้างต่ำมากนะครับ แล้วก็จะเข้าจดทะเบียนซื้อขายในช่วงต้นเดือนพฤษภาประมาณวันที่ สอง พฤษภาคมนะครับ ผมอยากฝากนักลงทุนให้ลองติดตามหุ้นของ Supreme ด้วย ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ